ราศีตุลย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลเท่านั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเดือนเมษายนนี้นะคะ ในวันที่หนึ่งเมษายน ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรย้ายออกจากราศีมังกรนะคะ ภายใต้ภพพันธุ ซึ่งเป็นการโคจรย้ายออกจากการกุมร่วมกับดาวเสาร์เข้าไปสู่ราศีกุมภายใต้ภพปุตตะ เดือนนี้นะคะคุณจะมีความสบายใจมากขึ้น การย้ายเข้าสู่ภพปุตตะในครั้งนี้ย่อมส่งผลนะคะ ให้คุณมีความสุขในครอบครัว การทำมาหากินแล้วก็การลงทุนต่างๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มาจากบุตรบริวารก็ได้ เดือนนี้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ และในเดือนนี้ราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะได้โคจรเข้าสู่ราศีเมษภายใต้ภพปัตตนินะคะ เป็นเทวีโชค มาดูในด้านการงานนะคะ เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับความสำเร็จมากขึ้น การงานที่ได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ก็จะเกิดผลกำไรให้เห็นได้แล้วนะคะ บางคนมีการย้ายที่ทำงานใหม่ ใครนะคะที่ทำงานที่ต้องใช้ไอเดียในการสร้างสรรค์ งานขายงานการตลาดก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้าในงานที่ทำ คุณจะมีผลงานใหม่ๆเป็นที่น่าพอใจ ส่วนคนที่ทำงานส่วนตัวนะคะ กิจการของคุณจะมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามามากขึ้น จะมีผลตอบรับที่ดี แต่ยังไงก็ตามนะคะ การติดต่อการประสานงานต่างๆ ควรทำให้รอบคอบ ตรวจสอบให้ดี ในภพการงานของคุณนะคะ ยังคงมีดาวเสาร์เล็งอยู่ตลอดทั้งปี คุณต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในการทำงาน อาจจะเจองานหนักนะคะ หรือว่างานที่ต้องใช้เวลาในการทำงานที่นานกว่าจึงจะสำเร็จ แต่หากว่าคุณผ่านมันไปได้แล้วนะคะ ชีวิตของคุณก็จะพบกับความสำเร็จที่รออยู่อย่างแน่นอนค่ะด้านโชคลาภและการเงินในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน เป็นจังหวะทางการเงินที่ดีนะคะ คนที่ทำงานส่วนตัวพ่อค้าแม่ค้าก็มีโอกาสจะค้าขายดีมีกำไร ในวันที่ เจ็ด เมษายน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรย้ายออกจากการกุมร่วมกับดาวเสาร์นะคะ ในภพพันธุ แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภายใต้ภพปุตตะ คุณก็จะมองเห็นช่องทางในการทำเงินนะคะ จะได้พบสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้ริเริ่มวิธีการหารายได้แบบใหม่ๆแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน ส่วนคนที่ทำงานประจำลูกน้องอาจจะทำผลงานให้เป็นที่น่าพอใจ นอกจากนั้นนะคะ คุณก็จะได้โชคลาภจากบุตรบริวารก็เป็นไปได้ และดาวศุกร์นะคะ ดาวประจำตัวของคุณได้โคจรสถิตอยู่ในราศีกุม เมื่อดาวการเงินโคจรมาร่วมกับดาวศุกร์จะเกิดแต่สิ่งดีๆนะคะ ทางการเงิน คุณมีโอกาสจะได้เงินจากการลงทุน หรือได้เงินบางอย่างเข้ามาเป็นพิเศษ เป็นจังหวะของการรับทรัพย์เลยนะคะ หลายคนจะได้เงินมากกว่าที่เคยได้ ค้าขายก็จะมีความคล่องตัว มีเงินหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆ พอหลังวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมษร่วมเรือนกับราหู ก็จะมีการพลิกผันนะคะแบบไม่คาดคิด คุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคก้อนโต หรือได้สิ่งของมีค่านะคะ ใครนะคะที่รองานชิ้นใหญ่ เดือนนี้มีโอกาสจะได้ยินข่าวดีนะคะ จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างมาก ส่วนใครที่ติดขัดเรื่องเงินในเดือนที่ผ่านมา ในเดือนนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะผ่านปัญหาเรื่องเงินไปได้อย่างแน่นอน ส่วนรายจ่ายในเดือนนี้ก็ต้องระวังนะคะ อาจจะหมดไปกับสุขภาพของบุตรบริวาร จึงต้องวางแผนทางการเงินไว้ด้วยนะคะ ด้านความรักของชาวราศีตุลนะคะ นับว่าเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของความรัก คุณมีโอกาสจะได้พบรักแบบไม่ทันตั้งตัวบางคนอาจเจอใครบางคนนะคะที่รู้สึกดีเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะลองศึกษาดูใจกัน อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ได้ คนที่เคยผิดหวังความรักและปิดใจมานานนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักแล้วจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันมากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ราบรื่นและก็มีความสุขขึ้นด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุล ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ